สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาแบบปุ๊บปั๊บเลยครับมื้อนี้เดี๋ยว จะเร่งเสียงนะครับบ่มีไมค์นะครับแต่ว่าสิ ใส่เสียงแห้งๆเอานะครับเด้อ มื้อนี้มี แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มาฝากที่เพิ่นคอมเมนต์ว่าขอตัวที่เป็น วี ที นะนะครับ นี่ครับ วี ที คืออีหยังก็คือรุ่นปรับฐานล้อนะครับ อ่าเป็นรุ่นปรับฐานล้อ สามารถปรับ ฐานล้อให้กว้างออกได้หลายระดับนะครับผม นี่ อยากได้กว้างส่ำใดนะครับ ปรับได้เลยก็คือ ให้อ่า ขอบ ในของยางมาอยู่แบบพีได้ก็ได้นะครับ มาอยู่พีได้ก็ได้นะครับ อ่าปรับได้กว้างคักนะครับผม อ่าคลิปนี้ผมอาจจะเคยย่างผ่านแล้วนะครับ อาจจะเคยถ่ายผ่านๆแล้วแค่ว่าอ่าเพิ่นขอมานะครับรถปีหกห้า สี่ร้อยแปดสิบชั่วโมงครับสี่ร้อยแปดสิบชั่วโมงนะครับ รถปีหกห้า อ่าสภาพดีๆเลยครับสภาพใหม่ๆเลยก็คือ อ่ามันจะ ปรับก็เฮ็ดได้หลายอย่างครับคืออาจจะเปลี่ยนหมุดสลับข้างนะครับ สลับข้างล้อ อ่า เปลี่ยนน็อตครับ มันปรับได้หลายระดับครับผมผู้ใดอยากได้คันนี้ก็ราคา อ่า ตอนนี้ได้อยู่ที่สี่แสน สี่แสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับสี่แสนหกหมื่นห้าพันรถปีหกห้า ครับรถปีหกห้าสี่ร้อยแปดสิบชั่วโมงครับ อืมคันนี้งามนะครับเพราะท่านในล่างคันล่างนี่ผมบอกเลยว่าใสๆเลยครับคันนี้ งามแห้งนะครับ อ่าอันนี้ก็งามในตัวดีที่ใส่หลังคามาเท่ครับ อ่ายึดหลังคามาเรียบร้อยครับ ช่วงล่างครับดีครับบอกเลยว่าเต็มๆเลยคันนี้ มาแบบเต็มๆเลยนะครับ ช่วงล่างไม่มีสนิมเลย อืมข้างหลังก็ธรรมดาครับผมใช้งานมาถึงน้ำมากก็มีเหลืองเนี่ยแต่ว่าบ่ได้อันนี้เลยนะครับยังงามอยู่สดใสอยู่ครับบ่มีซ่อมครับ รถชั่วโมงส่ำนี้ บ่ต้องห่วงครับบ่มีซ่อม นี่ สวยครับสวยคันนี้ ดาวเริ่มต้นนะครับ ดาวเริ่มต้นสี่หมื่นบาทครับ ที่แรกจะให้ดาวสี่หมื่นห้าครับผมก็เลยว่าคิดว่ารถเต็มโปรเลยดีกว่าเพราะว่า รถมันบ่ต้องเปลี่ยนหยังเลยนะครับอย่างหน้าหลังไม่ไหม้เลยครับผม เก็บจะสีเท่ากับชุดใบมีดก็งามแล้วครับคันนี้นะครับ สี่ร้อยแปดสิบชั่วโมงครับปีหกห้า อ่าผ่อนหกปีงวดย่อย สองพัน งวดใหญ่อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับหรือถ้าร่วมกันก็ตกปีละแสนเก้าพันนะครับต่อปี เอ่อผ่อนปีละแสนเก้าพันอุปกรณ์ก็ชุดใบมีดดันดินแล้วก็ผาน หลังตัวหนึ่งนะครับผม อ่ารถก็เข้ามาใหม่ครับ นี่หกอ่ารถพ่วงเพิ่นออกเข้ามาสี่คันครับมื้อนี้เข้ามาหลายนะครับมื้อเช้าก็เข้า เดี๋ยวมื้อแลงสิมีอีกแล้วมื้ออื่นก็สิมีอีกครับเข้ามาเรื่อยๆห้าสิบ เอส พี ก็มีเข้ามาครับผม อ่าช่วงนี้ก็มีโปรอยู่นะครับห้าสิบก็สิอาจสิดาวอยู่ประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกคันครับแถมให้ครับคันนี้ รถปีหกห้าคือกันครับหกร้อยแปดสิบหกชั่วโมง ราคาผมลืมแล้วบัดนี้ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ รถปีหกห้า หกร้อยแปดสิบหกชั่วโมง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ดาวเริ่มต้น ขนาดสี่หมื่นเนาะคันนี้ อ่า ดาวเริ่มต้น สามหมื่น บาทครับผม ดาวเริ่มต้น สามหมื่น บาทครับ ยางเดิมๆสวยๆเลยครับนี่ ล้างออกแล้วเรียบร้อยเลยใสเลยครับ หน้าหลังยางเต็มครับผม ครับผ่อนกะงวดย่อย สองพัน ครับ งวดใหญ่อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน คือกันนะครับ ตัวนี้สิราคาถูกกว่าคันแรกนะครับ อ่า ชั่วโมงหน่อยกว่าครับ ปีเดียวกันนะครับ ราคาก็สูสีกัน อ่า ตัวนี้ก็ใสคือกันครับ งามคือกันบ่ต้องห่วงเรื่องซ่อมครับ คันรถปีนี้แล้วก็สภาพนี้ครับบ่มีซ่อมครับผม ก็คือรถที่ บางคนถามว่าเป็นหยังมันคือหลายแท้รถนะครับ รถมีปัญหาบ่เนาะครับ รถบ่มีปัญหาครับ แต่การเงินมีปัญหาครับผม การเงินของเจ้าของรถมีปัญหาก็เลยต้องคืนนะครับผม น้อยนะครับที่รถจะมีปัญหาแล้วคืนเนาะ เพราะว่ารถส่วนหลายคูโบต้ามันอะไหล่มันมีนะครับ อะไหล่มันมี มันมีพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็ อ่า เครื่องนี่มันบ่ค่อยเป็นหยังนะครับ ส่วนหลายมันก็จะมีจุกจิกแต่พวก เอ่อ ซีล เพราะว่ารถใช้งานเนาะ พวกซีล พวกลูกหมากนะครับเนาะ อ่า จะมีพวกนั้นนะครับที่ ที่ อั่น มีปัญหาดุเนาะ ที่แจ้งซ่อมดุ ก็สิมีพวกนี้ครับผม สำหรับผู้ใดถามว่ารถมีปัญหาบ่ อืม มันน้อยนะครับที่รถจะมีปัญหาแล้วคืนนะครับ อ่า เพราะว่ารถ คือมันมีการรับประกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นอิหยัง อ่า ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลย ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม ครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม มืดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศยามแลงอีกแล้วครับผม ครับ มื้อนี้ก็ อ่า ติดลูกค้านะครับ ขายเทื่อเดียวสองคันเลย เพิ่นก็เลยใช้เวลาโดนแหน่ เพิ่นมานำกันสองเจ้านะครับ เทิงแล่นเฮ็ดงานแล้วก็ส่งรถมื้อนี้ก็สองคันนะครับ ก็เลยยุ่งๆแหน่นะครับช่วงนี้ นี่ก็มาช่วงแลงๆอีกแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาอัปเดตอีกครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามา มาอีกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะมีรุ่นใดเข้ามาใหม่ นี่ครับ มื้อนี้ก็มีห้าสิบ เอส พี เข้ามาอีกเด้ ห้าสิบ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ก็เข้ามาหลายอยู่เด้ครับ เฉพาะมื้อนี้ก็สี่ห้าคันอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะลงคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปหน้า เดี๋ยวให้มันเข้ามารวมๆกันก่อน เราสิเลือกเบิ่งว่าคันใดที่น่าสนใจนะครับ อ่า คัน คัน คันใดแบบชั่วโมงหลายแหน่ก็เอาไว้ทีหลังเนาะครับเนาะ ซุมใดมัน มันสภาพบ่ บ่เท่าใดก็เอาไว้ก่อนนะครับ อ่า ผู้ใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับเด้อ แอดไลน์เข้ามาครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม สอบถามได้ตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผู้ใดสนใจก็บ่ต้องเกรงใจนะครับเด้อ โทรมาสอบถาม ทักมาสอบถามเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็มืดแล้วนะครับ สวัสดีครับ